3
สวัสดีค่ะ สมาชิกแฟนเพจ Farm Chokchai ค่ะ มินดี้นะคะพาทุกคนมาเจอกับสถานการณ์ดีๆ ที่นำมาฝากจาก Farm Chokchai นะคะ เพียงแค่คุณจอดรถที่หน้าฟาร์มนะคะ คุณก็จะเห็นประชาสัมพันธ์ตรงที่มินดี้ยืนอยู่นะคะ ใครหลายคนนะคะ สงสัยว่ากิจกรรมของการ tour Farm Chokchai มีรายละเอียดยังไง และราคาบัตรเข้าชมยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะ แทนที่มินดี้จะตอบนะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ ที่หน้าแฟนเพจของ Farm Chokchai นะคะ เราพาเป็นภาพเคลื่อนไหวมาให้คุณผู้ชมดูกันเลยดีกว่าว่า รายละเอียดการท่องเที่ยวทั้งหมดของ Farm Chokchai นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาสอบถามกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าวเป็นยังไงอ๋อไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเป็นภาพนะคะ ที่ว่าตั้งไว้อยู่ด้านหน้าของประชาสัมพันธ์ เราเข้าไปที่บูธกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงนะคะ ชื่อรัตยาทองสุขค่ะ ชื่อติ๊ก
ค่ะ ค่ะ น้องติ๊กนะคะ น้องติ๊กนะคะ จะยืนอยู่ที่ตรงประชาสัมพันธ์ของ Farm Chokchai นะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ เบื้องต้นนะคะ กิจกรรมนะคะ tour ของ Farm Chokchai นะคะ ขอน้องติ๊กให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับคุณผู้ชมแฟนเพจ Farm Chokchai หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาเที่ยว Farm Chokchai นะคะ ถ้าท่านเดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะคะประมาณ
ค่ะ
1 ชั่วโมง 45 นาที อยู่กิโลเมตรที่ 159 นะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นลานจอดรถค่ะ แล้วก็เดินผ่านมาจะเจอกับร้านค้าก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกับจุดประชาสัมพันธ์ ซึ่งตรงนี้มี information ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ต้องการที่จะชมฟาร์มค่ะ ขอบอกว่าเราใช้เวลาที่จะชมทั้งหมด 2 ชั่วโมงครึ่งด้านในนะคะ โปรแกรมเริ่มตั้งแต่ประวัติของฟาร์มนะคะ มีการจัดการฝูงโคนมกระบวนการขั้นตอนกว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์umm
ค่ะ
milk
ค่ะ
เยี่ยมชมโรงงานผลิตภัณฑ์นม นั่งรถฟาร์มแทรกเตอร์เข้าไปในท้องทุ่งกว้างใหญ่นะคะ ชมการแสดงวิถีชีวิตคาวบอย Farm Chokchai ค่ะ แล้วก็มีการแสดงของสุนัขแสนรู้อีกด้วยนะคะ ส่วนในแต่ละจุดเราก็เว้นไว้ช่วงประมาณ 15 นาทีนะคะ ชมบริเวณรอบนอก ถ่ายรูปชมวิว ก่อนจะชมการแสดงด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เมื่อเข้าไปด้านในค่ะ การแสดงทั้งหมดชมฟรีนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับราคาส่วนของท่องเที่ยวฟาร์มนะคะ ราคาผู้ใหญ่ 250 บาทต่อท่านทุกวันนะคะ ส่วนราคาเด็กเราจะวัดส่วนสูงค่ะ 90 เซนติเมตรถึง 140 เซนติเมตรราคาเด็ก 125 บาท
ค่ะ ก็มี 2 ราคาใช่ไหมคะ
และ ใช่ค่ะ
250 บาทสำหรับคุณผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ 125 บาทสำหรับคุณน้องๆหนูๆนะคะ โดยที่จะวัดส่วนสูงนะคะ เอ๊ะแล้วสำหรับรอบ
ลองแพนกล้องดูด้านนี้ก็ได้ค่ะ เราจะมีที่วัดส่วนสูงไว้เบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ต้องการจะวัด
นี่ค่ะ
ถ้าน้องสูงไม่ถึง 90 เซนนะคะยังฟรี
ค่ะ ค่ะ ก็ 90 เซนนะคะ ยังฟรีนะคะแล้วก็สูงนอกเหนือ
แต่ถ้าน้องสูงเกิน 140 เซนติเมตรไปแล้วราคาเดียวกับผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะสำหรับรอบนะคะ มีเวลากี่โมงถึงกี่โมงบ้างคะ
รอบเที่ยวฟาร์มขออนุญาตแบ่งเป็น 2 ชุดนะคะ ชุดแรกของวันธรรมดา ก็คือจะเป็นวันอังคารจนถึงวันศุกร์สงสัยวันจันทร์ละสิ
ค่ะ
วันจันทร์โดยปกติแล้วเราจะหยุดฟาร์ม tour นะคะ ก็คือจะปิดฟาร์ม
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าช่ ช่วงนั้นเป็นวันจันทร์ที่ติดต่อกับวันหยุดยาว หรือว่าเป็นนักขัตฤกษ์หรือช่วงปีใหม่ แล้วเป็นวันจันทร์นั้นเราจะเปิดยาวเหมือนกันค่ะวันจันทร์เปิดเราก็ค่อยปิดวันต่อไปนะคะ ซึ่งวันอังคารจนถึงวันศุกร์มี 2 รอบค่ะเป็นหลักเลยนะคะทางด้านหลังก็ได้มี 10 นาฬิกานะคะและ 14 นาฬิกา นะคะ แล้วก็เขียนว่าหยุดวันจันทร์ และอีกชุดหนึ่งค่ะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ holiday ต่างๆ เปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาตรงในช่วงเช้านะคะ และสุดท้ายที่ 15 นาฬิกา40 นาทีค่ะณตรงนี้นะคะขอแจ้งว่าท่านที่ต้องการมาเที่ยวฟาร์มสามารถวางแผนก่อนล่วงหน้าได้นะคะ เนื่องจากว่าเราจำกัดจำนวนคนค่ะไม่เกิน 75 ท่านในหนึ่งรอบนะคะ ขอเป็นการโทรศัพท์มาจองล่วงหน้าดีที่สุดเลยนะคะ บางทีเวลาจริงอาจจะยังไม่ถึงแต่เตรียมก่อนได้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ตอนนี้มีเบอร์ contact อยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ ก็คืออยู่ที่สำนักงานที่กรุงเทพนะคะรังสิตและมีเบอร์ 044 สามารถโทรสำรองตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าบัตรเต็มแล้วหรือว่าปิดฟาร์มหรืออย่างไรเราจะมีตัวนี้ค่ะเอาเป็นป้ายตั้งไว้ขออภัยในความไม่สะดวกเนื่องจากฟาร์มปิดหรือว่าบัตรเต็มนะคะนอกเหนือจากนี้มีตัวเลือกด้วยนะคะขออนุญาตแนะนำโบรชัวร์นะคะสีเขียว
ก็ ใช่ค่ะ มานี่
Lead the Green Way นะคะ
ค่ะ
มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งด้านในมีใบแจ้งรอบเวลา ราคาและเบอร์โทรด้วยนะคะ เบอร์โทรนี้มีทั้งสำนักงานฟาร์มและสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มีหมายเหตุด้วยนะคะว่าตรงนี้เราต้องการอะไรบ้าง ใช้เวลานานเท่าไหร่
ค่ะ
เนื่องจากว่าบางทีลูกค้าอาจจะฟังเราแล้วก็ลืมนะ
ค่ะ
นำไป ประกอบการตัดสินใจได้
ได้ ใช่ค่ะ ก็ วันนี้นะคะมินดี้นะคะพาน้องมานำเสนอนะคะแพ็กเกจเที่ยวท่องเที่ยว Farm Chokchai นะคะถ้าคุณผู้ชมของแฟนเพจ Farm Chokchai นะคะมีอะไรสงสัยนะคะสามารถมาโพสต์เอาไว้ที่ Facebook ของ Farm Chokchai ได้เลยนะคะแล้วเราจะเอาคำตอบของคุณเนี่ยมานำเสนอแบบนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ